ว่าเกิดกล่องแล้ว
โอ้โห
ครับตัวนี้เป็นตัว tripod ที่จะส่งสัญญาณ ไปทั่วแปลงแล้ว ตัวรับสัญญาณคือตัวโน้นครับ
พูดซาวด์แทร็กก็ได้
ครับตัวนั้นเป็นตัวฮับตัวนี้เป็นตัวส่งให้ ระดับที่เฮาวัดได้เฮาสิมาตั้งค่าซ้ำกันไหมครับตั้งค่าซ้ำตัวนั้น
ครับ
ครับบัดนี้เฮาจับระดับที่ว่าเฮาวัด ทั้งแปลงได้แล้วเฮามาตั้งระดับแล้วก็ ตั้งตัวนั้นให้ตรงกับตัวนี้มันสิมีตัวกล่อง control box ครับตัวควบคุม กล่อง control box
ครับ
มันสิมี บ่ได้ต่อไฟอยู่ครับ ตัวนี้ก็สิมีปุ่มปิดเปิดจังซี่ครับบัดนี้ก็สิมีตัว auto กด auto คันเฮากด auto นี่ สัญญาณมันสิจับหาของมันเองครับ ตัวนั้นสิยกขึ้นยกลงมันสิสั่งโซยน้อยตัวนี้ยกขึ้นยกลงครับ
ครับ
ครับ ก็สิมีเวลาเฮาแล่นรถเปล่าๆเฮากดเป็น manual ตัวนี้ก็เป็นตัวยกขึ้นยกลงครับ
ครับ
ยกขึ้นยกลงแบบมันสิสั่งตัวนี้เองครับ
หามือก็ได้เรามือบิดๆได้หรอ
คร่าวๆ ครับคร่าวๆก็สิเป็นซ้ำนี้เดี๋ยวมื้ออื่นผมสิต่อเต็มระบบให้เบิ่ง
ได้โอ้ไม่ยากหรอกทั้งนั้นน่ะ
ครับ
กดขึ้นกดลงเอง
ครับ เฮาได้ระดับแล้วเฮากด auto นี่เฮาแล่นเลยครับแล่นอย่างเดียว มันสิอุ้ม้
เอ ยปืดปืดปืดเลย
ไม่ไปถมหม่องต่ำเอง
นะ
ครับเฮามีหน้าที่ขับอย่างเดียวหม่องใดสูงหม่องใดต่ำตัวนี้สิเฮ็ดงานเอง
อันนี้ออก YouTube ได้ไหมเนี่ย เอาเนี่ยบริษัทโชคชัยโดยช่างใหญ่ช่างต้นกับช่างชุมพลนะครับ
เราเข้าไว้
มาสาธิตมาส่ง Laser Land Leveler คนบ้านเรานี่นะครับมาเจอกันคุยกัน ภาษาบ้านเฮา ครับ สนุกสนาน
ครับตัววัดค่ามือเดี๋ยวผมสิมาสอนวัดยางวัดตัวนี้เป็นตัวรับสัญญาณ วัดติดกับไม้สตับ มันสิเฮ็ดหน้าที่ที่ว่าจับสัญญาณ เนี่ย ไอ้เปิดไม้มัน
เนี่ยครับ เนี่ย อันนี้พี่จูกับพี่แหม่มนะครับอันนี้ช่างใหญ่ ประจำพื้นที่ครับ คนที่จะใช้รถนะครับใช้ยันมา YM 357A เป็นตัวลากนะครับเนี่ย Laser Land Leveler นะครับรุ่น CLL 210 ของบริษัท โชคชัยนะครับเนี่ยบริษัทโชคชัยบริษัทที่ ผลิตเครื่อง อุปกรณ์ต่อพ่วง นะครับ ของรถไถเยอะแยะมากมายนะครับ เป็นบริษัทที่เชื่อถือได้นะครับ
ครับ ตัวนี้มันสิติดกับตัวนี้เดี๋ยวมือผมสิติดตั้งให้ มันสิมีตัวเลขครับมันสิมีตัวเลขบอกเขา ตัวเลขก็คือ เขาเบิ่งตัวจุด ท้ายสุดนะครับมันสิบอกตัวเลขคือจังซี่นี่ เมตร88เขาวัดยางวัดเขาจดค่านี้ไว้ เมตร88กำหนดจุดเดี๋ยวมื้ออื่นผมสิ สอนเฮ็ดแปลงเฮ็ดแผนมัน ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรับมันก็อยู่ลักษณะนี้ครับ แต่ผมยังไม่ได้จับอันนี้ เสียงมันสิบอกว่าตำแหน่งที่ว่ามันได้มันสิเป็นเสียงยาวครับ นี่ ได้ระดับมันสิห้องยาวจังซี่
อืม อ๋อเออ
ครับ เดี๋ยวมึงผมจะบอกไอ้ตัวขึ้นลงขึ้นลงจังได หลักการมันก็สิมีอยู่ซ้ำนี่ครับ ซุม control box นี่ก็สิเป็นรีโมทควบคุมตัวนี้ ปิดเปิดซื่อๆกับ ไม่ใช่ซุ่มใส่ลมแห้งกดวิ่นกดอันนี้เดี๋ยวผมสิสอนมือครับ ที่ได้หลายแนวอยู่
ไอตัว control นี้อยู่ที่รถเนาะ
control อยู่กับรถครับ
อืม
ก็สิติดอยู่กับข้างคนขับ
ครับ
มันสิมีไฟสัญญาณบอก ตัวขึ้นตัวลง ระยะที่มันได้มันสิเป็นตัวเขียวตลอดครับสัญญาณสีแล่นหาสัญญาณสีเขียวอย่างเดียวถ้าเป็นสีเขียวมันสิอยู่ในเส้นระนาบเดียวกันกับตัวนั้นนะครับ
อืม
ครับ
ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีการติดตั้งอย่างสมบูรณ์นะครับแล้วก็จะสาธิตการใช้ นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะมีผู้ชมเข้ามาเยอะอยู่ครับผม
ใช้งานได้จริง 100%
ครับผม ขอบคุณช่างต้นและก็ช่างชุมพลมากนะครับในการนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นนะครับ เป็นทีมผู้เชี่ยวชาญจากบริษัท โชคชัย นะครับ นี่ฮะ เขาเรียกว่า Laser Land Leveler นะครับรุ่น CLL-210 นะครับขนาดใบมีด2 เมตร 10 เซนนะครับ เนี่ยฮะ ทำงานด้วยระบบ ไฮดรอลิกนะครับโดย เลเซอร์เป็นตัวยิง ระดับของ ผิวดินหรือระดับน้ำให้ดินหน้าดินหรือแปลงนาเราเนี่ยมีระดับที่ สม่ำเสมอบวกลบไม่เกิน กี่เซนนะครับ
2 เส้นครับ
บวกลบ2 เซนเลยนะโอ้โห <laughs> สุดยอดเลยฮะก็ เขาเคลมว่ามันจะ ช่วยทำให้พืชผลทางด้านเกษตรโดยเฉพาะข้าวเนี่ย มีผลผลิตที่ดีขึ้นนะครับนะ เพราะว่าวัชพืชก็จะไม่ค่อยมีเพราะว่าระดับน้ำมันเท่ากัน นะครับเพราะฉะนั้นข้าวก็จะงอกพร้อมๆกันนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อนะครับ ขอบคุณครับ